บันทึกเสียงคำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ถ้าเผลอคลิกเข้ามาดูโปรดแอบให้พ้นสายตาผู้ใหญ่ เนื้อหาทั้งหมดนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันประสบการณ์เสียว <laughs> ประสบการณ์ทำหนังสือนูดในสมัยนั้น ไม่ได้มีเจตนาเผยแพร่สื่อลามกและอนาจารแต่อย่างใด ทั้งนี้เพื่อเป็นวิทยาทานและประโยชน์สุขแด่มนุษยชาติ ผู้ชื่นชอบศิลปะเรือนร่าง และบ้ากามสืบไป <laughs> ตามนี้เนาะ อย่างเงี้ยแหละ หนังสือที่คุณเห็นอยู่นี้คือ Cute Magazine นะครับ เป็นนิตยสารประเภทนูดหรือ Entertainment Magazine ที่พวกเราเรียกกันในยุคนั้นนะครับ ผมได้เข้าไปทำเป็นส่วนของฝ่ายภาพ ในนิตยสารเล่มนี้เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ประมาณ ห้า ปี การที่จะหาชมภาพว่าหวามตื่นเต้นในยุคสมัยนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ต้องหาจากสิ่งพิมพ์ซะส่วนใหญ่ หัวอื่นผมไม่รู้นะว่าใช้คนทำเยอะขนาดไหน แต่ทีมของ Cute Magazine มีอยู่ประมาณ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ก็จะมีบรรณาธิการอำนวยการ บรรณาธิการบริหาร บรรณาธิการ แล้วก็พวกกองบก.ที่เขียนคอลัมน์ต่างๆ แล้วก็มีทีมฝ่ายภาพ มีสไตลิสต์ ก็มีฝ่ายศิลปกรรม หรือพวกที่ทำ retouch ทำ ad อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีฝ่ายโฆษณาให้กับหนังสือ ในการเลือกคอนเซปต์ในแต่ละเล่มในแต่ละเดือนนะครับ ถ้าเอาคิดกันง่ายๆเลยเราก็ทำตามฤดูกาล อย่างถ้าหน้าร้อนเราก็จะนึกถึงพวกภูเขาทะเล ก็จะง่ายกับการคิดเลือก location ในการออกกองในที่ต่างๆ อย่างเมษายน อันนี้เป็นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เราทำสันปกต่างกันนะ ก็จะเป็นทะเล อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เราจะออกกองถ่ายกันก่อนที่จะถึงฤดูกาล เซตทะเลก็จะมีภาพโทนแบบให้ดูคลายร้อน ก็จะมีเป็นเซตทะเลเหมือนกัน อันนี้เป็นเล่มฉบับธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่งท้ายปี ก็ทำเป็นเซตแบบอารมณ์เป็นซานตาคลอสอะไรเงี้ย เป็นซันตี้ จริงๆการถ่ายรูปมันไม่ใช่แค่แบบแก้ผ้าถ่ายอย่างเดียวเห็นไหมเราก็จะมีธีมในแต่ละเล่มด้วย เพื่ออรรถรส หรือว่าเป็นพวกโทนแฟนซี โทนแฟนซี ก็จะเป็นอินเดียแดง cowgirl อะไรสักอย่าง ป่าพงไพร เห็นไหมลมแบบเมาคีล่าสัตว์ เพื่อแบบสร้างสีสันให้กับ ให้กับรูปแบบงาน การออกกองของการถ่ายนูดของ ของ Cute Magazine ก็จะมีทีมงานไม่มากนะครับ ประมาณ ประมาณ ห้าถึงหก คน ก็จะมีช่างภาพ สอง คน ผู้ช่วย มีการถ่ายเบื้องหลังโดยผมเอง แล้วก็มีช่างแต่งหน้า ทำผมอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ แล้วก็สไตลิสต์ สถานที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ค่อนข้างปิดมิดชิด อ่า อย่างเช่นถ้าเป็นทะเลก็อาจจะเป็นหาดปิดหน่อยที่ไม่มีนักท่องเที่ยว การถ่ายนูดสไตล์ของ Cute Magazine ส่วนใหญ่จะเป็นใช้แสงธรรมชาติ แล้วก็ใช้ reflect ในการเบ้าแสง ใช้เทคนิคในการทา oil เพื่อให้ผิวนางแบบ อ่า มันวาว เวลาตอน retouch อย่างเงี้ยมันจะได้มี skin tone ให้เห็นได้ชัดเจน เราจัดเวิร์กช็อปกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรเลยว่า เฮ้ย เราไม่ใช่แบบสื่อลามกอะไรขนาดนั้น หน้าเราจริงจังอย่างเงี้ย และเล่มนี้เราก็มีให้เห็นประมวลภาพตอนเราไป เราไปจัดเวิร์กช็อปกัน Exclusive มากๆ ปิดรีสอร์ท ได้รับ การสนับสนุนจากสปอนเซอร์หลายๆเจ้าเลยในตอนนั้น ก่อนจะส่งลงพิมพ์ทุกครั้งอ่ะจะให้เป็นปริ้นดิจิตอลอ่ะเพื่อส่งสันติบาล อารมณ์เหมือนกววครับตรวจเซ็นเซอร์ว่าผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านเราก็ตีพิมพ์เพื่อจำหน่ายไม่ได้นะมีอะไรหลุดโผล่ ถ้าพลาดก็ต้องกลับมา retouch ใหม่ต้องกลับมาแก้ เพื่อที่จะตีพิมพ์ให้ได้เราทำถูกกฎหมายนะ ไม่ใช่ว่าแบบ ทำเถื่อนๆเนี่ยเห็นไหมสปอนเซอร์เราก็มีจริงจัง นี่เหมือนแอบสปอนเซอร์เลยนะ ยุคนั้นก็ส่วนใหญ่เราจะแถม วี ซี ดี เบื้องหลังครับ เห็นไหมมันจะมีปกอพอยุคหลังๆมาหน่อยเครื่องเล่นมันก็จะเป็น ดี วี ดี แล้วแต่ถ้ายุคแต่ก่อนอย่างเช่นแบบอย่างปีอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยังเป็น วี ซี ดี อยู่ ปี ห้าสอง เทคโนโลยีเริ่มดีขึ้นก็เริ่ม อัพขยับขึ้นมาจาก วี ซี ดี ก็เป็น ดี วี ดี มีภาพคมชัดให้มากขึ้น ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปก็ทำให้สิ่งพิมพ์ อย่าว่าแต่เป็นแค่หนังสือนู้นเลยผมว่าสิ่งพิมพ์หลายๆเจ้าก็ได้ตายลงไปมากมายถูกแทนที่ด้วย เว็บเพจต่างๆที่แบบเข้าถึงกันได้ง่ายดูได้ตามในสมาร์ทโฟนมือถืออินเทอร์เน็ตสมัยนี้ก็ดีเร็วและแรงกว่าสมัยก่อนมากมายตัวนี้ก็แทบไม่ได้หยิบมาดูเป็นเหมือนพ็อปประกอบตั้งโชว์ในห้องนอนก็เลย หยิบมาพูดถึงกันนึกถึงสมัยอดีตที่เคย ทำหนังสือแบบนี้นะครับ เป็นยุคที่สนุกมาก สนุกจริงๆใครที่มีความทรงจำประเภทนี้มีนิตยสารประเภทนี้อยู่หรือว่ามี Cute Magazine ก็เก็บรักษาไว้ให้ดีๆครับเพื่อให้ลูกหลานได้ดูกัน ไม่เผื่อไว้สาวสาวแหน่กัน ขอส่งท้ายด้วยคลิปเบื้องหลัง วี ซี ดี ฉบับหนึ่งนะครับ ไปค้นเจอมาในเว็บเพจเพราะปัจจุบันนี้ผมไม่มีแล้ว วี ซี ดี แล้ว ดี วี ดี เบื้องหลังไม่ได้เก็บไว้เลยคลิปที่ได้มาอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับเป็นไฟล์จาก วี ซี ดี ด้วยซ้ำอะไรเงี้
Come on, boys, let's start cooking.
ย
ชื่อมดค่ะ สัดส่วนสามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสี่ค่ะ จริงแล้วมดเป็นคนแบบไหนอะคะเป็นคนเงียบๆอะค่ะฟังคนอื่นพูดมากกว่าค่ะ เพื่อนๆชอบเล่าอะไรให้มดฟังอะค่ะคงเป็นเรื่องเพื่อนคนอื่นมั้งคะ
It's a brand new day. I'm feeling okay. I'm hoping that this feeling will never go away. 'Cause it's a brand new day. I'm feeling okay. I'm hoping that this feeling will never go away.
เออยืดแขนขึ้นเออ ผมเลยผมผม